ฟกระทะรั่ว
ทำอะไรล่ะครับเชฟ
กุ้งถังครับ
กุ้งถังเหรอครับ
ใช่ทะเลถัง
ถังดำเหรอ ถังอะไร
เอ่อถังสีถังสี
ถังสี
ใช่เพราะว่ามันเยอะ
ต้องไปหาถังสีมาให้แล้ว
ทะเลถังสี
ลวกก่อน
yes sir
จากนั้นก็เอาไปเททิ้ง
แล้วก็จะใช่
เรากินแต่น้ำลวกมัน
ใช่เราจะกินน้ำคาวมัน
เอ่อ กินน้ำคาวมันอย่างเดียว
เออเราจะไม่กินอย่างอื่นกินน้ำคาว
อันนี้ครับ
ทำซอสก็เสร็จแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วทุกอย่างสุกหมดแล้ว
กุ้งสดๆ จากตลาด
ใช่
แต่ไม่สดจากทะเล เอ้า ปลาหมึกหลายๆได้เท่านี้บ่
มือ ทำนั่นตัว
จริงจริง
แมน
เอ้า ฉันคือขีบจนเมื่อย คือขีบเลือกจนเมื่อยแหม
มันได้สำนีละ
อะไร
ฉันถึงบอกได้ว่ามันเบิ่งดีๆเด้อว่ามันได้หลายบอเพ้ราะเวลาลวกมันก็จะได้แค่นี้ใช่
อ่ะ โอ ย นี่นะครับ
ตำแล้วจะมันร้อน
เราก็จะเป็นกุ้งถัง
ของเขากินได้เลยนะถ้าอยากกิน
โดยเชฟบอม
เอามาล้างก่อนเอามาล้างก่อน
แต่ว่าปลาหมึก
เขาว่ากินเล่นนะแม่เหมือนกินผลไม้อ่ะ
ปลาหมึกก็เป็นกิโลพอดี
มันโหด
โอ้ย ไม่ดีเลยเอา
ของตู้เห็ดนั่นน่ะ
คล้ายๆกัน
<laughs> พลาดเพียง
เอาถ่ายวิดีโอเหรอคะ
ใช้สิทธิ์พลาดเพียงไม่เป็นไร หลักฐานวิดีโอวิดีโอ
อะไรยังยังไม่ทำซอสทำซอสก่อน
ทำซอสก่อน
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นนั้น
อันนี้ครัวของเราก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
อันนี้เป็นครัวคุณบอม
ครัวคุณบอม
ข้างนอกก็จะเป็นครัวคุณเอฟ
ใช่แล้วก็ตีตำกันอยู่ตอนนี้เอาขึ้นข้างบนจ้ะ
แบ่งกัน แบ่งกันทำอาหารอันนี้
เดี๋ยวคนเนี่ย เดี๋ยวคนเนี่ยตำ
อะไรนะ สะอาดอะไรนะที่เจ้าพูดไป
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
อร่อยถูกใจ
บ้า
อนามัยถูกลืม
เรามีอนามัยอยู่เพราะว่าอยู่ใกล้ๆรพสต
กินวันนี้
อยู่
กินทันทีขี้ทันควัน
โอเค
เออกินทันทีขี้ทันควัน
โอเคเลย
น่ากลัวมาก
อร่อยถูกใจ
ทำอะไรกันเนี่ยบ้าเห็นไหมเราอนามัยขนาดนี้ทิชชู่เราก็ใช้แบบเช็ดหน้าเลยนะ
อนามัยไม่ต้องถามถึง ทิชชู่อย่างด
อย่างดีเลยนะเช็ดกระทะนะ
ี เช็ดทำไม
เช็ดน้ำเอาน้ำออกไงเราจะใส่น้ำมัน
อ๋อ ต่อไปจะเป็นการผัดเหรอ
ใช่เราจะผัดแล้ว
ผัดอะไร
อะไร
ผัดผัดอะไร
ผัดซอส
ผัดซอส
เราจะผัดซอสซอสที่ใช้ในการทำกุ้งถัง
อืม โอเค
ซึ่งแต่ละเจ้าก็จะจะไม่เหมือนกันแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกัน
เหรอ เจ้าเฮ็ดจังใดล่ะนี่
เจ้าจะใช้คนอื่นทำเขาถ้าสูตรค่อยถ้าสูตรค่อยจะใช้คนอื่นทำเขาจะไม่ทำเองอะนะพวกมันเป็นซอสที่ฟูดไปว่าใส่ละ
โอเค เอาอยู่นู่น อยู่นู่น อยู่โต๊ะ ริมหน้าต่าง
เลยสิ
อันนี้นะครับก็จะเป็น
ทำซอสได้นะครับ
ความอร่อยที่อาจจะเกิดขึ้น จะอร่อยหรือเปล่านะ
เออแต่ว่าอันนี้เพราะว่าอันนี้แหละใช่ไหมเออ
นี่ครับ กุ้งหนึ่งกิโลปลาหมึกหนึ่งกิโล
ถึงโลเลยเหรอหมึกโลนึงเลยเหรอเนี่ย
เอ้า
ไม่ถึง
เหรอ
บ้า
มันทำไมเป็นสี่ร้อยล่ะ อย่างละสองร้อยกว่าไม่ใช่ปะ
กุ้งมันสองร้อยสี่สิบ
อ๋อเหรอ
มันก็ประมาณร้อยกว่าบาทไปแล้วก็น้ำจิ้มขวดนึง
อ๋อ
มันโมหวดมันโลสองร้อยแปดสิบคุณอ่ะ
เปิดเบาๆ เปิดเบาๆ
ระดับนี้แล้วโคเซียนละ
นี่ครับ
ใส่แก๊สนี่เดี๋ยวหลักก็ ลงส่งเลยดิ
ดูครับ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
เราไม่มี จริงๆเราต้องใช้เนยนะครับแต่ว่าเราไม่มีเนยเราไม่มีเนยเราก็
เอ่อเนยยังไม่กลับจากโรงเรียน
ใช่เราก็จะใช้น้ำมันแทนได้แต่ว่ามันอาจจะขาดความหอมไปนิดนึง
ทำไมอ่ะ
อ่าจริงๆถ้าจะใช้ใช้เนย
มันมีแป้งอยู่นะหรือจะใช้เอ่อน้ำหอมน้ำอบน้ำปรุง
บอได
เอา
โอ้ยกูสิตีอ่ะโอ้ขอโทษครับอันไม่ได้ครับไม่ได้
เออก็ต้องการหอม
ไม่ได้ ขอโทษพูดไม่เพราะ
อันเนี้ยถ้าใครผัดถ้าใครผัดอันนี้แล้วไม่ไอไม่จาม
แปลว่าเป็นปอบ
ใช่แสดงว่าเป็นปอบครับ
ค่อยนี่แหละเป็นปอบ
เราจะมาดูครับเราจะกล้ากินหรือเปล่าอร่อยถูกใจ
อนามัยถูกลืม
อนามัย
อนามัยอยู่ได้อยู่
อร่อยถูกใจอนามัยอยู่ตำบล
อืมอนามัยอยู่ตำบล
ครับ เรียน
อันนั้นอันนั้นเขาอยู่ไหน อ่าซอสมะเขือเทศกับผงปาปริก้า
เอาก็ต้องบอกถือว่าอยู่ข้าง
รอฉันก็ลืมหยิบมาด้วยอันเอฟจ๋า ใส่เลยว่า
เอาอะไร
ผงผงปาปริก้าซอสมะเขือเทศไม่พี่หน่อย
ตะกี้นางไปนางไม่หยิบ
ลืมลืม เดี๋ยวเอาซีฟู้ด อืม ไม่เป็นปอบ
แต่ฉันทำไมไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะ
เธอทำเธอเป็นโควิด
ฉันเป็นโควิดหรือเปล่า
หรือเปล่า Yes sir yes sir
ครัวหัวสูง
ใช่นะ
ครัวชั้นสูงแหม
โลซา
เอาเหรอ
ครัวชั้นสูงก็เนี่ยชอบดูนะชอบดูเจ๊ป้อมมากเลย
โอ้ย
ครัวชั้นสูงของเจ๊ป้อมนะ
อ๋อ
ป้าป้อม หม่อมราชวงศ์
เราต้องเอาสุกแบบ ขนาดไหน
อ่าพอหอมพอเหลืองสักหน่อย
พอเหลืองเหลือง
ใช่เหลืองสักหน่อยแต่ว่ากระทะเราแอบไหม้นิดนึงเพราะว่า กระทะบางมาก
มันก็เหมือนหน้าคนไงหน้าคนบอบบาง
กระทะบางนิดนึงถ้างั้นกระทะบางมากเราก็จะ เติมซอสไป
ทำไมไม่ซ้อนสองล่ะกระทะจะได้หนาขึ้น
โอ้ย ไผ่ผ้าเห็ด
อันนี้นะครับ คือกินได้ก็กินนะครับ
กินไม่ได้ก็เททิ้ง
กินไม่ได้ก็เททิ้ง
ของอ่าคุณยิ่งสัตว์
ใส่น้ำเท่าไหร่ครับ
ใส่แค่นิดเดียวเพราะไม่ให้มันกระทะไหม้เฉย
เอา เท่าไหร่ล่ะ
อ่าสักหนึ่งช้อนก็พอหนึ่งช้อนเล็กๆหนึ่งช้อน
โอเค ต้องบอกอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่
หนึ่งช้อนอะไรนะหนึ่งช้อนโต๊ะ ได้แล้วใช่ไหม โอเค
เรามีวิธีการไหมต้องทำโครงงานแบบว่าผัดอันนี้แล้วไม่ให้มันมีกลิ่น
ไม่มีทางเพราะการผัดให้มันหอมคือต้องผัดให้มันเป็นอย่างนี้
ใช้เครื่อง
เครื่องก็เป็นมันอยู่ที่กลิ่น
คลุกคลุกคลุกเอาไหมหมายถึงว่า
ไม่ได้
เอ๊ะแต่เราจะลองชิมอันนี้นะครับเพราะว่ามันน่าจะ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
นี่นะครับ
อันนี้เหลือจะไปใช้เลยนะอุ้ยล้นล้นล้น
ไม่ครับ ไม่ใช่ครับ นอกจากมาทำกินเองเขาจะให้ฉันจำอะไรฉันไม่ทำด้วย นั่นมันมีถุงหน่อยปะก็แบบนั้นคือบ่เอาที่มันเป็นขวดซะนะ
ไม่มี ไม่เป็นขวดมันนั้น เป็นขวดมันแพง
โอ้ จะมากินมือเว้นมือให้จนกว่าอันนี้สิเมื่อทัน
อันนี้เราเก็บได้ไงเรามัดแล้วก็เข้าตู้เย็น ของเราเยอะไหม ของเยอะอยู่เนาะ
ทำเยอะๆไปเลย
เอ่อ เวลาทำซอสเราจะเน้นทำให้มันข้น
นี่นะครับ
เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปกินอ่ะมันจะได้เข้าเนื้อ
นี่นะครับ
ถ้ามันถ้ามันอ่าถ้ามันเหลวไปมันจะไม่เข้า
ดูไว้เลยนะครับใครเห็นคลิปนี้ถ้าแบบถ้าเกิดว่าจะแบบท้วงติงแย้งอะไรก็แย้งมาได้เลยนะครับแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ
ใครส่วนมันแซ่บใครแซ่บมัน
ครับ
อย่าญาติกัน
ใส่ผงชูรสเยอะๆก็อร่อยนะครับ
ก็ได้ เราใส่ผงชูรส
อันนี้ต้องหลับตาไหมสูตรอันนี้
ไม่ได้ไม่ต้องหลับไม่เป็นไร
เอา
อาหารอาหารเราไม่ใช้ผงชูรสครับเพราะว่าในรสดีมันเยอะแล้ว <laughs>
<laughs>
ในรสดีมันเยอะแล้วเราไม่ใส่ผงชูรสเนี่ยพอแล้วผงชูรสเราพอแล้วแค่นั้นแหละ
อืม เพราะสิไอสิจาม
มันจีจานอยู่แล้วเป็นปกติ อ่าเราจะเริ่มปรุงซอสนะครับเห็นไหมมันจะข้นเอาอย่าถือยืนจะซื้อมา
อืมกำลังสิไอกำลังสิจามบอก
ค้นถา อืมค้นถา ทำบกคนมันกระจาม
ไม่ได้
เพราะมันใหม่ข้างล่าง
อ้าวทำไมไม่ทำไม
มันไม่ไหมมันไม่ได้ไหม
เอาไม่ไม่ เอาไม่ไม่
อ่า
นี่นะครับ คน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 
ใช่
แค่นี้ก็เป็นแล้วนี่น้ำซอสมัน
คน แมนอ่าพอดีว่าทีมเรา request ว่าอยากได้เป็นซีฟู้ด
อ้าวใส่ซีฟู้ด
สั่งซีฟู้ดนิดนึงเราก็จะใส่ซีฟู้ดเพิ่มไปสักหน่อย
ถ้าใส่ซีฟู้ดมันก็จะรสชาติแบบสะดิ้งนิดนึงก็
ออกออกเปรี้ยวๆนิดนึง
โอเค
อ่าแต่เราจะไม่ใส่หมดเพราะว่าเดี๋ยวต้องชิมก่อนรสมันจะแรง
เราจะไม่ใส่หมดเพราะว่าเรา
เรารสมันจะแรงเกิน
เราจะเอาไว้กินคราวหน้า
ใช่เราจะไปกินครับ
<laughs>
อ่าเห็นไหมมันเป็นน้ำพอมีซีฟู้ดมันก็จะแอบเอเละเอเละ
โอ้มันจะเอเดเอเด
เราต้องเคี่ยวต่อให้มัน ข้นนิดนึงก่อน
เมนูนี้หลายขั้นตอนเกิน
แป๊บเดียวครับไม่นาน
หลายขั้นตอนแบบ
ต้องเห็นบเจหอยบ้างนี่เห็นย่ายหอยนี่ความเผ็ดอยู่ตรงนี้
งดดราม่านะครับ
ผง งดดราม่าครับงดดราม่า
งดดราม่า
ใครที่ชอบมาม่าโอ้ใครที่ชอบดราม่า ไม่เอานะครับงด
ที่ฝาหม้อมีอะไรที่ฝาหม้อมีฝุ่นมันดีแล้วมันถูกต้องแล้ว
อะไร ทำไมครับ
ถ้าไม่มีฝาหม้อฝุ่นมันจะลงไปดังนั้นฝุ่นมันก็เลยต้องมาจับฝาหม้อ
ฝุ่นมันไปอยู่ที่ฝาหม้อแทนโอ้ย
เพราะว่าเขาดราม่าอันฝาหม้ออันก๋วยเตี๋ยวแก
อ๋อฝาหม้อมันดำเหรออืม
มันมีฝุ่นจับ
อุ้ย หากระโปรงใส่หน่อยนะครับสีเพลิน
เอา ไม่เอาไปกินเลย
เออฉันจะเอาไปบ้านฉันสองอันฉันไม่มีกระโปรงอยู่
เอาไปเลย เอาไปเลยอันนั้นก็เอาไปเลย
โอเค
เธออยากทำอะไรมาสู่ฉันกินเธอก็ทำมา
ได้เดี๋ยววันหน้าทำสปาเกตตี้มาให้กินสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ
ได้
มีเส้นอยู่ไม่มีคาโบนาร่าไม่ไม่มีอะไรวะ
ได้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 
มีอันนั้นมีอะไรไม่แน่ใจมันเป็นแท่งๆหลอดๆเออเขาเรียกอะไรวะ
สปาเกตตี้
ไม่ใช่สปาเกตตี้มันไม่ใช่เส้นลืมชื่อมันพาสต้าไม่ใช่พาสต้า
ข้าวปุ้นแห้ง
เอ่อทำอะไรสักอย่างเออเดี๋ยวทำให้กินหรอกวะนะ
ก็เหมือนจะตาม
เหลืออะไรยังไม่ใส่ ลืมแล้วเหลือซอสหอย
สีจาม
โอ้ยคนแห้ง
เธอก็เบาแก๊สสิ
ไม่เบาแล้ว ไม่มันแก๊สก็เบาๆเอง
อ๋ออันนี้มันจะไหม้เร็วอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าอ่า จุดเดือดมันต่ำ
ถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นคนอารมณ์ร้อน
อืม
คนทำก็อารมณ์ร้อนเนี่ย โอ้ซอสเข้มข้นมากเลยนะ
เยี่ยมอร่อยถูกใจแน่
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปคลุกนี่คือสิแบบว่า
อร่อยถูกใจ
อนามัยถูกลืม
อร่อยถูกเรื่อง แล้วเราจะเทใส่ถังไหนเตรียมถังหรือยังถังดำเหรอ
เท ไม่ใส่ถาดนี้ ใส่ถาดนี้ล้างไว้แล้ว
ล้างกันแล้วเหรอ เอามันก็เป็นกุ้งถาดสิ
เอาก็มันไม่มีถัง
เฮ้ยตอนกินอยู่กรุงเทพตอนที่เขามาเสิร์ฟเขาจะใส่ถังเล็กๆนะ
เขาจะใส่ถังมาแล้วก็มาเทบนโต๊ะ
ใช่มาเทบึ้มตอนแรกฉันก็รับไม่ได้ว่าทำไมต้องกินอาหารบนโต๊ะ
แล้วแต่ใครแต่มันนะครับที่กินกินมาจากที่อื่นอาจจะรสชาตินึง
ใช่กินมาที่อื่นอาจจะอร่อย
อยู่นี่ก็อร่อย ชิมดู
บอ
ชิมเห็นไหม
บอพะอร่อยแล้วอร่อยแล้ว <coughs> ฉันเห็นเธอใส่อันผงนัวหลายอยู่มันแสบอยู่ เอาเลย พอ
ชอบเผ็ดไหม
บอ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  จะกินเผ็ดไม่ได้ฉันเด็กน้อยอยู่
เอ่อ น้ำตาลสักหน่อยตัดตัดสักหน่อยนึง
อืม
ว่าจะใส่พริกกราพริกกราโอ้ไหนซะเนาะ
ไม่
คนหาแน่คนหาแน่
อุ้ย
มันบ่เตียนใส่เจ้าดอก
อะไรเนี่ย
มันบ่เด่นใส่เจ้าดอก
อร่อยถูกใจ
อยากให้
อนามัยไม่ต้องพูดถึง นี่นะครับมันสามารถเป็นน้ำจิ้ม เอ่อนั่นได้
ทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้น้ำจิ้มกุ้ง
เออเป็นน้ำจิ้มเอ่อ
อืมค่อยหอม
น้ำจิ้มลูกชิ้น
เออเนาะคือเนาะแต่ว่าบ่ได้ดอกรสมันออกเปรี้ยวไปนิดนึง
ใช่ แต่ว่ามันจะเป็นรสเคียวไปแล้ว นี่นะครับเวียนซ้ายห้าเวียนขวาห้านะครับ
อืม
บวกกันได้สิบ
เวียน เวียนขวาสามครั้ง
เอาเวียนขวาสาม
ขึ้นเผาเลย
สวดก่อนไหม
สวดก่อน อกุศลาก่อน ทางบอสซิมแล้วล่ะคิดว่าแซ่บแล้ว
<coughs> ได้แล้วอ้าวขั้นตอนต่อไป
ตอนต่อไปเราก็จะเริ่ม ในการเอาเครื่องใส่
เอาเอานี้เอาอันนี้ไปคนเหรอ
ใช่เอาลงไปคนกับซอส เราจะไม่เอาน้ำมันมานะครับถ้ามันมีน้ำจริงเราต้องเสด็จน้ำไว้ก่อนแล้วเนี่ย
เอา เอาเสด็จไปไหนล่ะเสด็จทางชลมากเหรอ
เสด็จประพาสเสด็จประพาสส้น ใช่เราจะเด็ดเสด็จทางชลมากโอ้
มาแล้ว
อืม กุ้งถังแก
กุ้งถังกุ้งถาดเรียกกุ้งถังไม่ได้เพราะเราไม่มีถังใส่
ใช่ กุ้งถาด พอดีถังมันมีแต่ถังดำ
ก็เปิดไฟขึ้นอีกแน่ต่อ
จะเปิดอยู่ค่ะทำซอสอยู่เมื่อกี้มันร้อน ซอสจะใหม่
เคี่ยวซอสอยู่
ใส่เครื่องทอดอยู่
เคี่ยวซอส
ต่อไปแล้วก็จะ
ต่อไปจะเป็นการการสาธิตการทำหม้อไหม้
ไม่ไม่
โอ้โห
อื้อหือ
เห็นคนก็แบบ
ข้าวโพดนี้ต้องต้มให้สุกก่อน
ต้มสุกก่อนไม่งั้นมันจะไม่สุก
ถ้าไม่สุกมันจะหยึงครับ
ใช่มันจะหนืด ทุกอย่างลวกสุกหมดแล้วเราค่อยมาทำนะครับคุณผู้ชม
โอเค แล้วครับคุณผู้ชม
<laughs> กับพวกเรานะครับ
อร่อยถูกใจ
ครัว ครัวชั้นต่ำ
ใช่ครับ ครัวชั้นต่ำจริงๆครับอยู่ชั้นล่าง
คู่แข่งครัวชั้นสูง
อยู่ชั้นล่างครับ เป็นชั้นต่ำ เอานะครับ รู้สึกว่า
ใช่ค่ะกำลังจะถามหาเลย
อ้าวเหรอ อ้าวทำไมรู้ว่าต้องใส่อันนั้น
สักครู่นะครับ
โอ้ยตายละ
ฉันก็เคยเป็นแม่ครัวมาก่อน
ดูนะ
หรอ
แม่รู้อยู่แล้วเพราะแม่เขาเซียนค่ะเขาทำอาหารมาก่อน
ก่อนจะนิ่งก็ซิ่งมาก่อน
ใช่ก่อนเขาจะนิ่งเขาซิ่งมาก่อน เธอไม่ได้พึ่งเขาหรอก
บ้า ก่อนฉันจะนิ่งฉันก็ชนกำแพงมาก่อน
ไม่ ก่อนจะนิ่งอ่ะฉันกลิ้งมาก่อน
จะกลิ้งมาก่อน
<laughs> ก่อนจะนิ่งฉันชนกำแพงวัดมาก่อน
ปลาหมอใหญ่มีปะ
<laughs> อืม
จะอบ
พอแล้วลูกไม่ต้องอันนั้นหรอกใช่
จะอบโหระพาไว้นิดนึง
อื
มันเข้าแล้ว
ม มันมีแต่อันน้อยอ่ะ ไม่ใช้ก็ได้มั้ง คนไปคนมามันก็จะหอมเอง
ไม่อะไรจะให้มันหอม
โอเคครับ หอมแปลว่าอะไรอ่ะ
หอมแปลว่า
แล้ว
หอมแปลว่าอะไรอ่ะ
โจทย์ยากละ
มัน
มันอบอวนอยู่ใน
มัน มัน โหมก็คืออะไรวะ
หอมคือตลบอบอวนอยู่ในหม้ออย่างเงี้ยเหรอ
มันอบอวนอยู่ในหม้อเออมันมันสุกแบบพอดีแบบ
อ๋อ
ให้มันคุกรุ่น
แบบอาเทีย
อ๋อ
แบบอาเทีย
เออ อะไรคือเทียอ่ะ เทียคือสุกพอดีพอกินอย่างเงี้ยเหรอ
เทียคือได้คือเต็มที่
เต็มที่พอดีเป๊ะๆเออ
สุกเต็มที่พอดีกิน ภาษาอีสานพูดว่าเทีย
เทียใช่
โอเค
อืม
มันสุกเกินนะเทียนะ
สุกเกินเทียน่ะสุกเกินแต่เราจะให้หอมคือให้มันอบอวน
เหรอ เทียสุกเกินเทียเทียกับสูนี่อันเดียวกันไหมไม่ใช่ไหม
สูนี่คือเน่าค่ะ
สู สูนี้คือคือเลยเทียไปแล้ว อ่า เรียนรู้ภาษาอีสานวันละร้อยคำ
หมกเข้าไป
ทำไมมันมีทั้งกุ้งงอและกุ้งไม่งอ
กุ้งงอก็คือมันขี้เกียจมันเจ็บท้องมันก็เลยงอส่วนไอ้ที่ไม่งอคือมันแข็งแกร่ง มันอีหยังแบบโอ้ย
พอแล้วใช่ไหม สุกแล้วนะครับคุณผู้ชม อร่อยถูกใจ
อนามัยก็มีอยู่ไม่ถึงลืม
ไม่ถูกลืม อ่ามาดูครัวชั้นต่ำ จะวางบนนี้ใช่ไหม จะได้ขยับเข้าไปให้
เราจะเทใส่ถาดแต่ว่า
เทสถานบนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเซอะ เราจะขอหมก
มาแล้วครับ
หมกอันนี้ไว้นิดนึงเพื่อให้กลิ่นมันออกมาก่อน
โอเคครับ ได้ครับ up to you
เราจะเทภายใน
ครัวชั้นต่ำเพราะว่าเป็นครัวชั้นล่าง
ฟังผืนเนาะพยายามมัน
ได้ได้วางพื้นก็ได้
ว่าขี้เกียจแล้วเนาะ
ไม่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 เพราะว่าที่เราทำมามันเกี่ยว <laughs> ที่เราทำผ่านมา
บ้าดูถูกว่ากระทะซิลิเป็นแบบนักแห้ง
เทบึ้มอ๋อนี่นะครับ
ว้าว
อือหือน่ากินครับน่ากิน
น่าอีทเวอร์
อาทิตย์หน้าทำให้กินอีกนะ
ป้ามาดูว่ามันแต่
เอา
น่าอีทสุดๆค่ะ
ซอสมันเหลือไง น่ากินมาก ว้าวคุณผู้ชมครับเมื่อมันเสร็จแล้วมันจะหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า มันน่ากลัวมากโอ้ไม่ใช่มันน่ากินมาก
สร้างแท้ เอาไปข้างนอกเลยไหม
<laughs> โอเคไปเลยครับเสร็จแล้วเราก็จะไปเสิร์ฟลูกค้าของเรา
ถามแล้วค่ะ
อ่าโต๊ะไหนครับ
ลูกค้าตัวไหนครับ
โต๊ะสี่
โต๊ะสี่นะครับ
มีเตรียมโต๊ะหรือยังจะไปเท สาดเลยค่ะเดี๋ยวจะไปสาดเลย
ลูกค้าโต๊ะสี่ สาดทิ้งเลยเหรอ
วางใส่ วางใส่เดินเลย
โอเคเคลียร์พื้นที่ด้วยจ้า
เราเตรียมพื้นที่เดี๋ยวเราจะยกกับข้าวมาแล้ว